มาดูต้นมะนาวนะคะ ที่เราใช้ปุ๋ยที่เราทำเองนะคะ ดูสิคะความดกของมัน ทั้งใหญ่แล้วแบบเยอะอะค่ะ เคล็ดลับเดี๋ยวเราจะมาบอกความลับว่าเราใช้ปุ๋ยอะไรนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะทำจุลินทรีย์เปลือกไข่อะค่ะ ไข่ที่เรากินเนื้อข้างในเสร็จแล้วนะคะ เราจะเก็บไว้เนาะสะสมไว้ พอได้ประมาณถุงหนึ่งอะค่ะ เราก็จะมาทำปุ๋ยนะคะ วัตถุดิบอย่างอื่นก็จะมีเพิ่มเติม ก็คือ ผงชูรสนะคะ จะยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ขอเป็นผงชูรส แล้วก็เกลือค่ะ เกลือเป็นเกลือป่นนะคะ เราใช้นิดเดียวเองอะค่ะ ตัวนี้นะคะ ค่ะ วิธีการทำนะคะ ง่ายๆอะค่ะเราจะมีอุปกรณ์ก็คือกระทะนะคะ จะเป็นเตาถ่านหรือว่าเตาแก๊สก็ได้เนาะ แล้วก็ไม้พายอะค่ะ ในระหว่างที่เราคั่วนะคะ เราก็ใช้ไม้พายทุบๆพลางๆได้เลยนะคะ ส่วนไฟเราเปิดไฟประมาณปานกลางนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราคั่วเกือบได้ที่แล้วนะคะ ก็น่าจะยกจากเตาได้แล้วนะคะ ยกจากเตาเสร็จเรามาตำให้มันละเอียดนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วย ผงชูรสกับเกลือ แล้วก็จัดใส่ภาชนะนะคะ หลังจากที่เราใส่เกลือใส่ผงชูรสแล้วนะคะ เราก็มาจัดใส่ขวดนะคะ ก็เขย่าเขย่าคลุกเคล้านะคะ ให้มัน เนี่ยค่ะ ให้มันเข้ากัน ค่ะ หลังจากที่เราผสมเรียบร้อยแล้ว เรามาดูหน้าตาข้างในนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ อันนี้พร้อมลงแปลง ที่เราปลูกได้เลยนะคะ หรือเราจะไปผสมกับดินปลูกได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ มันมีแคลเซียม มันมีหลายอย่างมากเลย มันมีธาตุอาหารหลากหลายเลยนะคะ ทำให้ผักหรือผลไม้ที่เราปลูกแล้วก็ใส่ปุ๋ยพวกนี้ มันจะทำให้มันแบบกรอบ หวานอร่อยเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราทำปุ๋ยเปลือกไข่หรือว่าจุลินทรีย์เปลือกไข่เรียบร้อยแล้วเรามาใส่กับต้นพริกนะคะ เวลาใส่นะคะ ดูค่ะ ก็คือใส่ที่โคนนะคะ รอบๆโคนต้นพริกได้เลยอาจารย์ ถ้าอยู่ในกระถางแบบนี้นะคะ ใส่คือกระถางจะค่อนข้างจะใหญ่ก็จะใส่ในปริมาณที่เยอะมาหน่อยนึงอะค่ะ ถ้าเป็นกระถางเล็กๆนะคะ เราก็ใส่ประมาณ2ช้อน อันนี้กระถางใหญ่ก็ใส่ไปเลยค่ะ สัก3ช้อน4ช้อนนะคะ อันนี้เป็นต้นฟ้าทลายโจรนะคะ ใส่รอบๆโคนต้นได้เลยอะค่ะ นี่ค่ะ ฟ้าทะลายโจร ส่วนอันนี้เป็นต้นเล็บครุฑนะคะ ใส่เลยนะคะ รอบๆโคนต้นนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ